สวัสดีครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับสวนบายใจเกษตรสนุกนะครับ แล้วก็ ช่วงนี้เป็นช่วงตอนเย็นพอดี แล้วก็ เพิ่งปลูกฝรั่งเสร็จนะครับ ก็ปรับพื้นที่ครับ แต่ว่ามะพร้าวก็ ห่างๆนะครับ เราก็เลยใช้พื้นที่ระหว่างร่องสวนมะพร้าวเนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือ ทำเกษตรแบบประณีตนะครับ ทีนี้ เราชอบกินฝรั่งครับ เราก็เลย อยากจะปลูกฝรั่งไว้ไว้กินด้วย แล้วก็ไว้ขยายพันธุ์ด้วยนะครับ ทีนี้ฝรั่งที่เราปลูกไปก็ มีหลายสายพันธุ์ ตัวแรกเลยอันนี้เรา อยากจะให้ดูเรื่องเรื่องระบบน้ำครับที่เราทำเนี่ยก็คือระบบน้ำเนี่ย เป็น วางระบบน้ำโดยใช้สาย พี อี นะครับ สาย พี อี อันนี้เป็น พี อี หกหุน แล้วก็ใช้หัวมินิสปริงเกอร์ มินิสปริงเกอร์ในการปล่อยน้ำถามว่าทำไมต้องใช้มินิสปริงเกอร์เพราะว่า เราจะ ให้น้ำเนี่ยเกิดวงกว้างนะครับ พอน้ำมีวงกว้างเนี่ยอันนี้ผมก็ใช้วิธีการปลูกหญ้าแฝกเพราะเราปลูกฝรั่งไปตัวนี้เป็นฝรั่งขี้นกไส้แดงใบด่าง นะครับก็ปลูกไว้เพื่อจะ ให้สวยงามแล้วก็ไว้กินด้วยแต่ว่าตัวเนี้ยมันมันสามารถให้เมล็ดพันธุ์ที่ไปปลูกต่อแล้วก็ทนต่อไส้เดือนฝอยนะครับ ทีนี้ไอสาย พี อี เนี่ย ที่เราให้มินิสปริงเกอร์ระวงกว้างคือเราปลูกหญ้าแฝก เดี๋ยวเดินมาดูต้นนี้ครับ มาต้นนี้ ต้นนี้ต้นนี้เป็น เป็นฝรั่งฮาวายครับ เป็นฝรั่งพันธุ์ฮาวาย เอ่อมีนามสกุลต่อท้ายแต่ผมจำไม่ได้ ทีนี้ไอตัวเนี้ยเป็นไส้แดงเหมือนกันเป็นฝรั่งไส้แดงแต่ว่าสิ่งที่เราต้องทำก็คือ เอ่อป้องกันไส้เดือนฝอยเพราะว่าในฝรั่งเนี่ยมีโรคหลักๆของเขาก็คือโรคไส้เดือนฝอยรากปมนะครับ ทีนี้ผมก็ไปหาข้อมูลมาว่าในการปลูกฝรั่งแล้วป้องกันไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยมันมีพืชที่สามารถป้องกันไส้เดือนฝอยได้ อันดับแรกเลยคือดาวเรืองครับ อันนี้เราเว้นเว้นพื้นที่ไว้ด้านข้างเนี่ยเราเพื่อจะไว้ปลูกดาวเรือง เพื่อไว้ปลูกดาวเรืองเพื่อป้องกันโรคไส้เดือนฝอยรากปมที่จะเกิดในฝรั่ง แล้วก็อันดับสอง มีหน่อไม้ฝรั่งครับแต่ว่าหน่อไม้ฝรั่งเนี่ยต้นพันธุ์เราหาได้ยากในพื้นที่ เราก็ยังไม่ปลูกแต่ดาวเรืองเนี่ยเรามีเราเพาะต้นพันธุ์ไว้ได้ ส่วนอีกตัวนึงครับผมเพิ่งไปเจอข้อมูลมาว่า หญ้าแฝกนะครับเป็นแฝกเป็นแฝกลุ่มเป็นแฝกหอม โดยใช้แฝกหอมไอตัวสารกลิ่นหอมในรากของหญ้าแฝกเนี่ยมันก็จะมี ก็เรียกว่าป้องกันไส้เดือนฝอยรากปมป้องกันไส้เดือนฝอยได้เมื่อไส้เดือนฝอยไม่เกิดรากปมก็จะไม่ค่อยเกิดไม่ค่อยมีนะครับทีนี้ ผมก็เลยเอาหญ้าแฝกเนี่ยเป็นแฝกลุ่มตัวนี้เป็นหญ้าแฝกพันธุ์สุราษฎร์ธานีสองนะครับเอามาปลูกไว้เพื่ออันดับแรกคือหนึ่งป้องกันไส้เดือนฝอยสองเมื่อหญ้าหญ้าแฝกเขาแตกกอแล้วก็เขาตั้งพุ่มได้ดีเนี่ย เขาจะช่วยเก็บความชื้นทำให้ฝรั่งเราเนี่ย มีความชื้นต่อเนื่องนะครับ ต้นก็จะไม่โทรมในช่วงหน้าแล้ง แล้วก็ใบหญ้าแฝกเวลาเขาแตกกอ แตกกอใหญ่ๆ ใบยาวๆ เราก็ตัดใบหญ้าแฝกเอามาห่ม ห่มบริเวณหน้าดินนะครับ ห่มหน้าดินเพื่อให้ความชื้นที่อยู่ในโคนฝรั่งเราเนี่ย ไม่ไม่แห้งนะครับ ก็ใช้ใบหญ้าแฝกในตัวห่มดินไม่ต้องซื้อฟาง อ่า เดี๋ยวไปไปดูครับว่าเรามีฝรั่งพันธุ์อะไรบ้าง อ่า ถ่ายมาตามมาเลยครับ อันนี้จะเป็นเป็นพันธุ์ฮาวายเหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ที่เราปลูกไปด้านบนตรงนู้น นะครับ ด้านบนนู้นก็จะมีพันธุ์หวานพิรุณด้วย แล้วก็ เถิบจากหวานพิรุณไปก็จะเป็นพันธุ์หงเป่าสือนะครับ อ่า เดี๋ยวไปดูตรงนี้ พอมาในสวน ที่เราปลูกไว้เป็นเป็นสวนฝรั่งนี่ก็จริง แต่ว่าเราปลูกสับปะรดด้วยนะครับ สับปะรดเนี่ยเป็นพันธุ์พันธุ์ท้องถิ่นของชุมพร ทีนี้ พอมันมีร่องตรงกลางของระหว่างฝรั่งนะครับ มีมะพร้าวแล้วก็มีฝรั่ง และมีตรงกลางของฝรั่งสองสองเอ่อ ระบบน้ำสองทางสองเส้นเนี่ยตรงกลางเราก็ใส่ปลูกเป็นอะโวคาโดครับ อะโวคาโดเนี่ยเราก็ปลูกเพื่อ เอ่อไว้กินนะครับ แล้วก็ปลูกไว้เพื่อ เน้นๆหลักๆก็คือกินนั่นแหละนะครับ ทีนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะเองได้ที่ที่ชุมพร ก็เลยมาปลูกไว้นะครับ แต่ปลูกห่างๆเพื่อที่จะให้มันได้แตกทรงพุ่มดีๆ ทีนี้พอไประหว่างอะโวคาโดครับ เดินเดินไปตรงดูตรงนู้น อ่า มานี่ครับ พอมีมะพร้าวสองสองข้างนะครับ มะพร้าวเนี่ยเป็นแถว เราก็จะมีพืชอีกหนึ่งชนิดที่เป็นพืชที่ตอนนี้ก็หลายพื้นที่เขาก็ปลูกกันนะครับ ก็คือต้นนี้เลยครับ ต้นนี้คือลำไยคริสตัลเออ นี่ ลำไยคริสตัลก็จะมีสีม่วง สีแดง สีเหลืองนะครับ แต่ว่าเราก็ปลูกเพื่อความหลากหลาย แต่ก็เป็นลำไยคริสตัลให้สังเกตดูไกลๆนู่นครับ เราก็จะมีปลูกไว้ ในระหว่างของต้นมะพร้าวด้วยนะครับ ปลูกไว้อย่างนี้ เพราะว่า รากมะพร้าวเนี่ยมันยังมาไม่ไม่เยอะนะครับลำไยคริสตัลเขาก็โตได้ แล้วก็เขาเป็นพืชที่อยู่อิงอาศัยกับพืชอื่นได้ ไม่ไม่รากเขาไม่ทะเลาะกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูตัวเด็ดที่ผมปลูกไว้ก็คือ มีฝรั่งกับอาบิวนะครับ มีอาบิวด้วยอ่า อันนี้ อ่ามาต้นนี้ครับ อันนี้กำลังเปิดน้ำ กำลังให้ให้น้ำอยู่นะครับ ที่เห็นตัวนี้นี่เป็นฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์สามครับ ตัวนี้เป็นฝรั่งที่ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยม ของหลายๆพื้นที่หลายๆคนนะครับ เพราะว่าลูกก็เป็นสีแดง ลูกก็เป็นสีแดงด้วย แล้วก็ต้นใบก็เป็นสีแดงทั้งประดับ ปลูกประดับก็ได้ ลูกก็รสชาติอร่อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังมาแรงเลยต้องบอกว่ามาแรงมากๆครับสำหรับฝรั่งแดงอโยธยาเบอร์สามตัวนี้เป็นกิ่งทาบครับ เป็นเป็นกิ่งทาบที่ผมสั่งมาแต่ว่าอันนี้ยอดที่หายไปเพราะผมเอาไปเสียบยอดแล้วนะครับตัดไปเสียบยอดแล้วแล้วก็อันนี้เราก็เลี้ยงให้เขาแตกตาใหม่ขึ้นมาอยู่โอเคจริงๆพริกเนี่ยเป็นตัวที่ มันไม่ค่อยทนต่อไส้เดือนฝอยรากปมแล้วก็เป็นพาหะด้วย เพราะว่าไส้เดือนฝอยรากปมเนี่ยก็จะเข้ามาทำลายพริกนะครับ อ่ะมาเลยนี่ครับ อยู่อยู่ในคอกในตะข่ายนี้อ่านี่เป็นทางมะพร้าวเราก็ปัก ใช้วิธีการปักแบบสามมุมครับจริงๆจะปักสี่แต่ว่าสามมุมก็พอเพราะว่าอันเนี้ย อันนี้เป็นต้นอาบิว ต้นอาบิวหรือเอบิวนะครับที่เราสั่งที่ผมสั่งซื้อมาตัวนี้เป็นอาบิวสายพันธุ์ไต้หวัน บี บี หนึ่ง ครับ อันเนี้ยเป็น อยอดที่เสียบมาเป็นเสียบยอดมานะครับแล้วก็ ตัวนี้ให้ผลใหญ่แล้วก็ลูกลูกเนี่ยประมาณแปด แปด แปดขีดต่อลูกนะครับ แล้วก็ เสียบยอดมาแบบนี้มันจะให้มันจะติดผลเร็วเร็วกว่าแบบเพาะเมล็ดนะครับเพราะว่าสังเกตได้ตรงนี้จะเริ่มออกดอกแล้วครับอันนี้เริ่มออกดอกแล้วแต่ว่าผม ยังไม่ได้ไว้เพราะว่าเขาก็จะทิ้งทิ้งดอกเขาไปเองเพราะต้นเขายังไม่สมบูรณ์นะครับ ทีนี้ในช่วงระยะลงดินแรกๆเนี่ยเราต้อง เอ่อใช้ทางมะพร้าวหรือใช้สเลนเพื่อป้องกันแสงแดดในช่วงกลางวันหรือตอนเที่ยงนะครับอันนี้เราก็ใช้ทางมะพร้าวเนี่ยเป็นตัวบังพรางแสงให้เขาอยู่รอดได้ในระยะประมาณสัก หนึ่งเดือนแรกนะครับพอผ่านหน้าแล้งไปได้แล้วเขาเริ่มสังเกตว่ายอดเขาเริ่มออกมาแล้วก็ต้นเริ่มแข็งแรงเนี่ยเราก็สามารถเอาทางมะพร้าวนี่ออกได้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมก็ใช้พวกเศษขี้เลื่อย แล้วก็เอามาห่มดินไว้นะครับเก็บความชื้นให้ต้นไอบิวด้วยก็ แล้วก็ปลูกหญ้าแฝกไว้ด้านข้างนะครับอันนี้ ใครสนใจที่แบบนี้นะครับ ก็ใช้ไม้ไผ่ปักก่อนแล้วก็เอาทางมะพร้าวมาแปะข้างๆพอนานๆไปทางมะพร้าวก็จะเหี่ยวจะแห้งแล้วเราก็ต้นอาบิวเขาก็เริ่มตั้งตัวได้ก็ ค่อยรื้อออกนะครับโอเค ก็สำหรับวันนี้ ฝากทุกคนนะครับว่า ใครที่อยากจะทำเกษตรแล้วก็ มือใหม่เลย การมีพื้นที่เล็กๆอยากจะปลูกอยากจะทำคุณควร เอ่อเลือกพืชให้เหมาะกับตัวเองนะครับแล้วก็เลือกพืชให้เหมาะกับ พื้นที่โดยรวมว่าจะเป็นดินยังไงมีน้ำพอไหม แล้วเราเนี่ยดูแลทั่วถึงไหมนะครับถ้าเกิดเราดูแลทั่วถึงแล้วเราก็สามารถจัดการได้ในพื้นที่จำกัดไม่ต้องทำเยอะครับเอาน้อยๆสามารถจัดการได้แล้วทำไปเรื่อยๆนะครับก็ ขอให้ทุกคนตั้งใจแล้วก็สนุกกับการทำเกษตรของตัวเองนะครับสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบ ให้กดไลค์แต่ถ้ามองว่ามันใช่แล้วก็อยากจะติดตามคลิปใหม่ๆของสวนบายใจ Channel นะครับ ทำเกษตรต้องสนุกก็ให้กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนเพื่อมีคลิปใหม่ๆจะได้ไม่พลาดนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ